โอเคครับ สวัสดีครับ วัด ISUZU ตัวจริงครับ ส่งมอบรถให้กับคุณพี่อิทธิพลครับ เดินทางมารับรถกับเราแล้ว นี่เลยครับ โคตรเท่เลยครับ cab Hi-Lander 1.9 LDA cab ก็รอได้นะ รอจริง ไปดูไลฟ์สดผมย้อนหลังเมื่อวานนี้ได้ สอบถามพี่คนนี้นึงก่อนครับ นี่แฟนเพจของผมเลยนะครับ ติดตามกันมา แล้วก็มาเลือกซื้อบริการกับเรานะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่ ออกรถคันนี้ ออกรถได้ง่าย ออกรถได้จริงไหมครับ
ออกง่ายได้จริงครับผม
ทำอาชีพอะไรครับทำไมถึงออกรถได้ง่ายแบบนี้ครับพี่
พนักงานครับผมพนักงานโรงงาน
พนักงานโรงงานเนาะพี่เนาะ ถึงแม้ว่าบัตรทะเบียนบ้านเนี่ยจะอยู่ต่างจังหวัด แต่เราก็สามารถออกได้ง่าย ออกรถได้จริง โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย
ครับ
แล้วก็สามารถออกได้ตามโปรโมชั่นด้วย ขอบคุณมากครับพี่ วันนี้ที่เลือกใช้บริการของเรา มีอะไรฝากเชียร์ผมนิดนึงไหมครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อรถ ISUZU ครับ
ใครที่อยากได้รถ ISUZU นะครับติดต่อพี่วิวัฒน์ได้เลยนะครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอน
แต่งหล่อแต่งเท่ได้ตามใจชอบ
ครับ
แล้ววันนี้เห็นใส่เสื้อหล่อๆมาด้วยพี่ เพราะว่าจองรถกับเราใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
เสื้อสวยจริง
เสื้อเล็กแวร์นะครับ จอง 590 แจกให้เลย
แจกให้เลย
โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆครับร่ำรวยเฮงๆนะครับเดินทางปลอดภัย
ครับ
คิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนาครับ แล้วก็อย่าลืมครับ 3 ตัวตรงงวดหน้า ถูกรางวัลที่ 1 ก็อย่าลืมมาซื้ออุดหนุนกับผมอีกครั้งหนึ่งนะ เอา7ที่นั่ง MU-X กลับบ้านไปเลย
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ นี่ครับ FC ของเราครับ เดินทางมาจากปทุมครับ ใครสนใจโทรทักไลน์ inbox เลยนะ วัด ISUZU ตัวจริงจัดให้ นี่ล้อมงล้อแม็กเลือกได้ตามใจชอบ แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย